สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวเมษนะคะ พร้อมที่จะเปิดประสบการณ์ตัวเองนะคะ ทั้งเรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของการท่องเที่ยวเดินทางนะคะ การเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบ กับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ การมองหาความรู้ใหม่ๆเพื่อเรียนรู้ต่อยอดนะคะอันนี้ก็จะทำได้ดีสำหรับชาวเมษในสัปดาห์นี้นะคะ คุณเองจะเป็นคนที่มีใจบริสุทธิ์นะคะ มีความเมตตา ไม่คิดมากคิดเยอะนะคะ เปรียบเสมือนเด็กๆนะคะ ที่พร้อมจะสู้พร้อมจะลุยกับอุปสรรคทุกอย่างที่เข้ามานั่นเองนะคะ เรื่องของการงานบางคนอาจจะมีความรู้สึกจำเจนะคะ ในเรื่องของการทำงาน หรือว่ามองไม่เห็นหนทางนะคะ อาจจะต้องมองหา แพชชั่นนะคะ หรือว่า แรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ จากการที่ออกไปพบปะผู้คนหรือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เรื่องของการเรียนรู้นะคะ จะทำให้ มีพลังในการทำงานมากขึ้นนะคะ ไม่รู้สึกเบื่อหรือว่าหาทางออกได้นั่นเอง บางรายมีเกณฑ์ที่ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่การงานนะคะ ใครที่ตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์เดินทางแล้วได้งานนะคะ หรือว่างานที่จะได้เนี่ยอาจจะต้องมีการโยกย้ายข้ามจังหวัดหรือว่าข้าม พื้นที่ที่เราเคยอยู่นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ จะมีรายรับรายจ่ายเข้ามา ช่วงนี้จะต้องมีการบริหารเก็บออมให้ดีนะคะ ช่วงนี้คุณเดินทางแล้วคุณก็จะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ บางรายก็จะมีการซื้อของใหญ่ๆเข้าบ้าน หรือว่ามีจิตใจที่เมตตานะคะ อาจจะแบบมีการซื้อของขวัญของฝากให้กับคนอื่นนะคะ ทำให้ชาวเมษต้องบริหารจัดการการเงินของตัวเองให้ดีนะคะ เรื่องของสุขภาพระวังระบบเลือดนะคะ ระบบไหลเวียนต่างๆในร่างกาย การเดินทางระวังอุบัติเหตุนะคะ จากความประมาทหรือว่า ฟกช้ำดำเขียวได้ง่ายนะคะ ท่านที่ยังโสดนะคะ สัปดาห์นี้ถ้าเดินทางนะคะ ก็มีเกณฑ์พบเจอคนใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นนะคะ หรือว่าได้รู้จักเพื่อนฝูงใหม่ๆ ก็จะทำให้คนโสดเนี่ยมีความชุ่มชื่นหัวใจขึ้นนะคะ หรือบางรายอาจจะมีความสุขกับการมีสัตว์เลี้ยงนะคะ มีการซื้อสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยง หรือมีคนมอบให้เป็นของขวัญนั่นเอง ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์มีข่าวเรื่องเดินทางร่วมกันนะคะ หรือว่ามีแผนนะคะที่จะ ทานข้าวนอกบ้านนะคะ หรือว่าแบ่งเวลาให้กันมากขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ